สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับ รอบแรกนัดสุดท้ายเกมที่ สี่ ประจำวันจันทร์ที่ สอง มกราคมกันหน่อยดีกว่า ก็วันนี้เป็นเกมในกลุ่ม A นะ ปรากฏว่าฟิลิปปินส์แพ้กับอินโดนีเซียไป หนึ่งสอง ส่วนทีมชาติไทยเราก็เอาชนะกัมพูชาไป สามหนึ่ง วันนี้ไทยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดายิงไป สอง ฮะ อีกหนึ่งลูกมาจากสุมัญญาปุริสาย ส่วนกัมพูชาได้หนึ่งประตูจากเสียงจันที เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปตารางคะแนนของกลุ่ม A กัน ก็ไทยกับอินโดมี สิบ คะแนนเท่ากัน แต่ว่าไทยได้แชมป์กลุ่มด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า อินโดก็ได้รองแชมป์กลุ่มไป สองทีมนี้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ไทยจะไปเจอกับรองแชมป์กลุ่ม B ส่วนอินโดจะไปเจอแชมป์ของกลุ่ม B นั่นเอง ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นธีรศิลป์แดงดาของไทยเรานี่แหละที่ซัดไป ห้า ประตู เลยเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ วันอังคารที่ สาม มกราคมเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม B นะฮะ เตะพร้อมกันตอน หนึ่งทุ่มครึ่ง มีมาเลเซียเจอกับสิงคโปร์แล้วก็เวียดนามพบกับเมียนมา